เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่รับไปตลาดอีกนะฮะ
ค่ะพี่แต๊ก
นิวไปไหนมาแม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับผู้ชายจนๆอย่างไอ้แต๊ก
สวัสดีครับคุณแม่ผมพานิวไปตลาดมาครับ
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ฉันไม่ใช่แม่แกแกมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
เอาเสียสวัสดีค่ะวันนี้รับโขงอายกี่ลังดีคะ
จัดมา สองร้อยลังเลยเจ๊อิ๋ว
โหขายดีขนาดนั้นเลยเหรอคะเสีย
โขงอายใช้แล้วน้ำยางไหลดีใครใช้ก็ติดใจเสียคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจเป็นตัวแทนโขงอาย
แต๊กแต๊กแต๊ก
ครับเจ๊อิ๋ว
ขนโขงอายขึ้นรถเสียเลยสองร้อยลังจัดไปลูก
ครับเจ๊อิ๋ว
พี่แต๊ก
เอ้านิวไปไหนมา
เย็นนี้หนูจะชวนพี่ไปกินหมูกระทะกัน
ไปกับพี่แม่ไม่ว่าหรอพี่ไม่อยากทำให้นิวลำบาก
แม่บังคับใจนิวไม่ได้หรอก เดี๋ยวนิวนั่งรอพี่เลิกงานนะ
มหาโชคไอ้แต๊กมันทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ ลูกสาวฉันอยู่ไหนคะเอาลูกสาวฉันมาฉันจะแจ้งความจับให้หมด
แม่
ฉันต่างหากที่จะแจ้งความจับเธอมาเอะอะโวยวายอะไรอยู่หน้าร้านของฉัน
นี่เหรอเจ๊อิ๋วมหาโชคเจ้าของยาทาน้ำยางแบรนด์ของอาย
ใช่ฉันนี่แหละเจ๊อิ๋วเจ้าของโขงอายตัวจริงเสียงจริงตอนนี้ฉันรับตัวแทนอยู่นะเธอสนใจไหมล่ะ
บอกไอ้แต่ลูกน้องเธอด้วยอย่ามายุ่งกับลูกสาวของฉันเป็นแค่พนักงานจนๆต้องต่อยไม่เตรียมตัว
โอ๊ยคนจนก็มีหัวใจอย่ามาดูถูกลูกน้องฉันนะยะ
ก็ฉันพูดความจริงก็ลูกน้องเธอมันจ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 น
ถึงผมจะจนแต่ผมก็รักจริงนะครับคุณแม่
บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเรียกฉันว่าแม่จำใส่สมองจนๆของแกไว้
นี่เธอจะมาดูถูกลูกน้องฉันเกินไปแล้วนะ
ถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงต้องหาเงินค่าดองมากองตรงหน้าฉันสิบล้าน
ฮะ
ฮะ
สิบล้าน
สิบล้าน
ไปนิวกลับบ้าน
พี่แต๊ก
อย่ามาทำตัวใจง่ายใจแตกอยู่นี่นะแม่ไม่เคยสอน
นิว
ไปหากินข้าวกินน้ำได้แล้ว
ไม่ ถ้าแม่ไม่ยอมรับพี่แต๊กนิวก็จะไม่กินข้าว
นางลูกไม่รักดีฉันนี่ทำทุกอย่างเพื่อแกแต่แกนี่ไฟต่ำจริงๆ
นิว พี่เกิดมาจน เราคงไม่มีวาสนาได้อยู่ด้วยกันพี่ขอโทษ
อ่ะโขงอายจะช่วยให้ชีวิตเธอดีขึ้น
ยังไงครับเจ๊อิ๋วจะให้ผมเอาโครงอายไปสู่ขอน้องนิวเหรอครับ
โอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเจ๊จะให้เธอเป็นตัวแทนโขงอาย
จริงเหรอครับเจ๊อิ๋ว
โขงอายเป็นยาทาน้ำยางที่ชาวสวนยางยอมรับใช้แล้วน้ำยางไหลดีจนต้องกลับมาซื้อซ้ำ
โขงอาย
นี่เธอรู้ไหมลูกสาวฉันน่ะมีแต่เศรษฐีมาชอบทั้งนั้นเลยนะ
อุ้ยลูกสาวคนเดียวของเธอ เป็นหน้าเป็นตาจริงๆเลยนะ
ใครที่ให้สินสอดฉันถึงสิบล้านฉันถึงจะยกลูกสาวให้
สวัสดีครับผมมาแนะนำยาทาหน้ายางโขงอายครับ
จนๆฉันไม่เอามาเป็นลูกเขย ฮะไอ้แต๊กนี่เหรอวิธีหาเงินสิบล้านมาขอลูกสาวฉัน <laughs> ลูกสาวฉันแต่งงานชาตินี้นะไม่ใช่ชาติหน้ากระจอก
พ่อหนุ่มเป็นตัวแทนโขงอายเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เอามาให้เจ๊เลยร้อยลัง ที่นี่โขงอายขายดีเจ๊สั่งประจำอยู่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณมากครับเจ๊ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เจ๊พรนี่ก็ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว เมื่อไหร่ลูกสาวจะแต่งงานสักที ระวังจะขึ้นคานเอานะ
ก็ไม่มีใครหาเงินสิบล้านมากองตรงหน้าฉันสักที
มาส่งโขงอายครับ
อ้าวเสีย วันนี้มาส่งเองเลยเหรอคะ
ฮะ นั่น ไอ้แต๊ก
ยายพรเธอจะเรียกแบบนั้นไม่ได้นะ นั่นเสียแต๊กเลยนะ
เสียแต๊ก
ผมพร้อมจะไปสู่ขอน้องนิวแล้วครับ พร้อมสินสอดสิบล้าน ทีนี้ผมจะเรียกคุณแม่ได้ยังครับ
เอออุ้ยน่าจิจ้าคุณลูกเขยของแม่
เฮ้ยรักนี้สมหวังเพราะของอายช่วย